ครับสวัสดีครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้เป็น Vespa s125 นะครับเป็นเครื่อง iGet ฮะ ตัวนี้รถเจ้าของเดียวนะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับภาษีขาดนะฮะแต่ว่าต่อโอนได้ปกตินะครับ ชุดสีก็ประมาณ 80% นะครับสีเดิมนะฮะศูนย์ มีรอยตามการใช้งานนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เก็บริ้วรอยนะฮะ เป็นรอยจากการใช้งานทั่วไปนะครับไม่ล้มไม่ชนนะครับ กุญแจชิปครบ2ดอกนะครับ เลขไมล์ 15,036 กิโลแท้นะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ให้แล้วนะครับศูนย์เวสป้าพระราม 2นะฮะ ไม่มีรอยหนักนะครับก็จะเป็นรอยแบบ เล็กๆน้อยๆนะฮะ ยางหน้าหลังใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ใครหาสีขาวอยู่ลองเข้ามาดูได้นะฮะคันนี้ เครื่องดีนะครับพร้อมใช้งาน ตำหนิก็จะมีแค่รอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับก็ไม่มีรอยหนักนะครับรถศูนย์ตรงพร้อมใช้งานนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับขอบคุณครับ